สวัสดีค่ะวันนี้น้องจะมาเปิดร้านค้า
แม่ค้ามีขนมอะไรบ้างคะ แนะนำลูกค้าหน่อยอันไหนน่ากินคะ อ๋อ นี่คือกล่องสุ่มเหรอคะ กล่องสุ่มมีอะไรบ้างคะ โอ้ หมดแล้วลูกค้าอยากได้กล่องสุ่มมีอะไรบ้างเอ่ย มีมีอะไรคะ มีนกหวีด แว่นตา ต่อไปเป็นสาหร่ายนะคะไหนสาหร่ายชิมให้หน่อยชิมให้ค้าดูหน่อยเร็วอร่อยไหมคะ สาหร่ายเลย โอ้น่ากินจังเลย ทำอร่อยไหมคะ อ๋อลูกค้ากินยังอืมอร่อยจังเลย อืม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 อ่ะต่อไปเป็นแจ็คนะ ลูกค้าขอชิมแจ็คหน่อยค่ะ ขอชิมแจ็คหน่อย
อันนี้ใช่ไหม
แจ็ค อันนี้ค่ะสีน้ำเงินค่ะ โอเคค่ะ แกะให้หน่อยค่ะ แกะให้หน่อยนะคะ โอ้ อันนี้มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะข้างใน
ใช่ค่ะ
แกะแกะแล้วนะ เออ แกะได้ไหมอ่ะแกะโอ้ไม่ค่อยแกะเลย อืมอร่อยไหม ไหนชิมดูหน่อย อืมอืมอืมอร่อยจังเลยอืมสาหร่ายต่อนะคะ ต่อไปมือสแน็คแจ็คอืมขอกินสแน็คแจ็คหน่อยค่ะ อืมสแน็คแจ็ค อืม ชิมหน่อยขอชิมหน่อยนะคะ อืมรสชาติจะออกมันๆอร่อยอร่อยนะคะ เหมือนถั่วเลย อืมโอ้แม่ค้ากินสาหร่าย กินหมดแล้วเหรอ อืมเยี่ยมต่อไปเป็น อะไรคะ น้ำโค้กอืม เป็นน้ำโค้กนะคะ แกะให้หน่อยค่ะ อืมเปิดน้ำโค้กให้หน่อยค่ะ
แกะให้หน่อย
อืม โหมีฟองเลย ชิมดูชิมน้ำโค้กค่ะ ชิมค่ะ อืมรสชาติเป็นยังไงบ้างคะซ่าไหมคะ อืม อืม ต่อไปเป็น ป๊อกกี้นะอ่ะชิมป๊อกกี้ดีกว่ารสสตรอเบอรี่ อืม สีสันข้างนอกน่ากินนะครับไหนขอชิมข้างในหน่อยรสชาติจะอร่อยไหมนะ โอ้
น่าอร่อยมากเลยอะ
ป๊อกกี้อ่ะน่าอร่อยก็แกะเลยค่ะ อืม เอ้ยแม่ค้าใช้ฟันกัดเลยอ่ะ อ้าว ชิมดูสักชิ้นสิคะ ชิมเลยค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยรสชาติจะเป็นยังไง หวานหวาน ออกกลิ่นสตรอเบอรี่นะ อืมแม่ค้ากินหมดทุกอันเลย อืมน้ำกับ กินอะไรอีก โช
ทอกกี้
กี้ แม่ค้าเปิดร้านค้าไว้กินเองใช่ไหมคะ อืม อืมต่อด้วยน้ำโค้กนะ
สมมติอันนี้แก้ว
แกะโชกี้ก่อนค่ะ อยากชิมโชกี้ โชกี้เป็นรูปอะไรไหนข้างหน้าขอดูรูปหน่อยรูปน่ารักจัง อ๋อ ฟันแหลมคมนะเนี่ยกัดได้ด้วย อืม โชกี้ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวค่อยชิมต่อไปอยากชิมมันเนี่ย อยากชิม
เขาแถมสติกเกอร์มาด้วยอ่ะ
อยากชิมข้าวโพด อบกรอบตานมแท่ง
ต้องปอด
นี่ก็จะเป็นรสข้าวโพดนะ ตานมแท่งนะ รสช็อกโกแลต อร่อยไหมคะ
อร่อย
เหลือชิ้นไหนนะที่ยังไม่ได้ชิม ชิ้นนี้ซีมอนอ่ะ ขนมซีเรียลสอดไส้รสช็อกโกแลต แกะเลยค่ะ
เจ็ดเต็มเลยใช่ไหม
แกะเต็มเลย
<laughs>
แกะแรงๆออกแรงหน่อยค่ะ
อือ
แกะได้ไหมคะ โอ้แม่ค้าใช้ฟันอีกแล้วอ่ะแกะได้แล้วนะ อ่าแกะได้แล้ว ชิมดูสิ โอ้ รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อยเลยเป็นยังไงคะเหมือนออกข้าวโพดไหม
ออกข้าวโพดนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ ต่อไปจะเป็นนมนะอันนี้นม
ว้าวนายใหญ่จัง
นมอะไรคะ
ทำไมคิว
อ๋อนมไฮคิวนะคะ แม่ค้าชิมหมดแล้วใช่ไหมคะ โอเค วันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าปันปันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเลยบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ